เอาแล้วผมกราบสวัสดีชมทุกท่านกันเลยนะวันนี้ผมอยู่เกม Minecraft กันอีกเช่นเคยนะผม ใน part นี้ผมก็จะไปทำ Iron Golem นะครับผมก็ตามล่าหาเพชร เพชรจ๋า มันใช้อะไรนะ Iron Golem ใช้เพชร ใช้ทองใช้เหล็ก ก็เหล็กค่อนข้างที่จะได้อยู่แล้วนะไม่ค่อยมีปัญหานะสำหรับเหล็กนะครับผม เหล็กผมก็ เตาถ่านอยู่ไหนฮัลโหล ฮัลโหล ผมเจอแล้วนะผมก็จะเผาไปเลยนะผมก็ถ่าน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 ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล ไม่มีถ่านโอเค ไม่มีถ่านไม่เป็นไรนะผมก็ อย่างนี้ไปนะ โอเคนะผมวันนี้ผมจะมาตามล่าหาเพชรกันนะโดยการที่ผมจะหาเพชรในครั้งนี้ผมก็ เอาเหล็กมาก่อนครับ5อันอีกอันหนึ่งโอเคพอละเหลือละ แท่งไม้จากคลาสที่แล้วก็ เยอะเกินเยอะเกินนี่ ฮะ damage 7เลยเหรอ อุ้ย แรงเกิน บางทีอ่ะอุ๊ยอะไรอ่ะ Ender damage เท่าไหร่ damage 9ฮะ ชุดเกราะ โอ้โห อะไรเนี่ยแร่อะไร เต็มไปเลยเนี่ย อันนี้ก็ทำ เฮ้ยเอาออกมาได้เลยเหรอ่ะเกินปุยมุ้ยดูดิ เฮ้ยไม่จะไม่โกงครับ ออกมาได้เฉยเลย ฮัลโหล อ๋อ โอเค มาใน part นี้ สิ่งที่ผมบอกนะโอ้โหเป็นทองหรือ2ก้อนนะครับผม ก็ โอเคมีกระดูกไหมลืม มีอยากได้เตียงอ่ะจริงนะคือมัน ไม่มีเตียงมันบาง ไม่เดียว เหรอ โอเคอันเดียว <gasps> โอ้อันเดียว กระดูก มีเท่าที่มีนะโอเคเพราะฉะนั้น ไปไหนดีมันมีแต่ข้างบนน่ะมันที่มันคับแคบมาก แหวกแหวก เนาะ ก็ ไปหมู่บ้านเคยไปหมู่บ้านมาแล้วนะ ก็ไม่อยากจะไปซ้ำนะ ก็ อย่างที่บอก ตามหาเพชร โดยที่ผมจะหาเพชรนั้นก็คือตัดไม้นั่นเองตัดเร็วขึ้นเยอะเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยถ้าแบบโอ้โหทำไมต้นดำมันตัดทีนึงแบบ ตัดต้นหนึ่งคือแบบ โอ้โห เกินปุยมุยอ่ะ โอ้ตัดต้นหนึ่งแบบโอ้โหอิ่มเลยอะ คือข้างบนจะไม่มีอะไรให้แล้วอะ อุ้ยดอกแอปเปิลด้วยโอ้อันนี้ดีนี่ไงรังนก เออไม่ใช่หรอ โอ้จบแล้ว อุ้ยอุ้ยโอ้โหดอกแอปเปิลแอปเปิลเออของเตะ อุ้ย อุ้ยให้ไข่ไก่ด้วย โอ้กระชา บันเทิงแล้วทีนี้ ต้องหาทางขึ้นอ่ะ กินมันหิวพอดีโอเค อ๋อพอหมดใช่ไหมมันจะให้ไข่มานะน่าจะใช่อย่างนั้นนะ โอเค มัน พื้นที่ไม่เพียงพอนะเพราะฉะนั้นผมจะคราฟ กล่อง หนึ่งกล่องเท่านั้นนะ แล้วก็ใส่พวกนี้ลงไป แล้วก็ตัดไม้ต่อ เพื่อเอา รังนก โอ้โหออกแต่อะไรเนี่ย โอ้โห โอ้โห ความเค็มนี่มันอะไรกัน จากโอเคตัดไปก่อนแล้วกัน โอ้รังนกดอกอันเดียวเองอ่ะ อุ้ยโหดอกเบด ไม่เคลือนะไม่เคลือ ดวงดีมากแต่อยากได้เพชรอ่ะมีเพชรไหมอ่ะ โอเคไม่ต้องเปิดแล้วมั้งเนี่ยมันแบบคือแบบเปิดไปก็แบบ เก็บของก่อนแล้วกัน เฮ้ย Ender Pearl มาจากไหน ฮัลโหล เฮ้ยเก็บไว้ก่อนเลย Ender Pearl เผื่อได้ใช้ในอนาคต คอนนี่เก็บไปเลย พื้นที่จะไม่มีให้ใช้แล้วนะ โอเคนะผมก็ไปตัดกันต่อนะเหลือตั้งหลายต้นนะ ตัดไม้ทำลายป่านะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแต่จำเป็นต้องตัด อุ๊ยอุ๊ยต้นนี้ drop เยอะมากต้นนี้แบบ drop เยอะมากอุ๊ย ต้นนี้แบบโอ้ drop เยอะมาก ว้าวสูง5 อัน เอาให้เต็มกล่องไปเลยนะ บางต้นก็ออกเยอะบางต้นก็ drop น้อยเนาะ เออ ฮะเดี๋ยวตรงนี้มีกล่อง ฮะ เฮ้ย เจอกล่องปริศนา เฮ้ย โอ้โห ได้อะไรเนี่ย โอ้โห มีฉลามด้วยเหรอ หรือไง กินฟิตอะไรเพอร์เฟกต์สักอย่างหนึ่งก็ แตงโม สควิดเพชร อะไรอยู่ในน้ำสักอย่างหนึ่ง เฮ้ย มีอย่างนี้ด้วยเหรอ กล่องบนต้นไม้อะนะ ฮะ เฮ้ย what the อย่างนี้ก็ได้เลย เฮ้ย วิ่งบนน้ำเร็วขึ้นเหรอ ไม่มั่นใจ ต้องไปลองนะ โอ้โห เจอของดีเขาให้ โอเค เปิดเลยละกัน ตอนที่ผมจะเปิดนั้น ผมจะเปิดทีละอันนะ โอเค เปิดทีละอันเสร็จแล้วก็ผมก็จะเอาของ ไว้นี่ ไม่มันมั่วแล้วแหละ กล่องมีเยอะแล้วอะ นี่เอาจะไว้ในนี้นะ มา โอ้โหโหโห โอ้โห โอ้โห เออ ไม่ โอ้โห เบียด เอา นี่ไม่เกี่ยว นี่ไม่เกี่ยว แต่ตอนนี้ มีข้าวให้มันไหม เมล็ดครอนนะ หาข้าวแป๊บหนึ่งนะ อุ้ย ฮะ ไมโครเวอร์ อุ้ย โอ้ โอเค มา เก็บ พวกนี้ก่อนนะ โอเคเก็บต่อนะ โอเค เกลือ ขนนก ยังไงเก็บไปด้วย โอ้ โอ้ เอาจริงนะครับธนูได้แล้วเนี่ย โอ้โห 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 redstone โอ้โห ความเค็มนี่มันอะไรกัน โอ้ อะไรกันครับเนี่ย โอ้โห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  โอ้โห สภาพ โอ้โห เพชรอยู่ไหนอะ เอ้ยทำไมได้เปิดแต่ไอ้พวกนี้เอ้ยเดี๋ยวนี้มาเดี๋ยวนี้ เอามาจากไหนก่อนเอามาจากไหนก่อน เศษทองอยู่ไหนอะ part ที่แล้วแบบ ทองมันรวยนะ โอ้ เอ้ย emerald เอ้ยสุดท้ายได้ emerald พอดี เฮ้ย เฮ้ยมี craft รังนกด้วยเหรอ อ๋อไม่มี นึกว่าจะมี craft รังนก เอ้ย ผมอยากได้กล่องฉุกเฉินอะ อ๋อ สัตว์เลี้ยงกล่องอะ เพชร เพชร อันนี้ใช้ทอง ใช้เหล็ก <sighs> ผลประกอบการ คือมรกตอันหนึ่ง แต่ มันไม่ได้ใช้มรกต นะ Enderman Teleport อ๋อ โอ้อันนี้ โอ้โห ทำง่ายอะ Enchant สามารถ Enchant ได้เลย อันนี้นอน นอน เฮ้ย redstone เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมีเพชรอะ ใช้เพชรหมดเลยอะ โอ้ สภาพ โอเค เดี๋ยวรอเช้า เดี๋ยวไปลองไอ้นั่นเอา เออ ลืม น่าจะทำทางขึ้นนะ ทำทางขึ้นเนี่ยวะ อ่ะ เออ ทำไมไม่ทำทางขึ้นตั้งนานแล้วเนี่ย ครับเนี่ยนะ 7 อัน 14 อัน ก็น่าจะเพียงพอ จากสิ่งที่ผมจะทำในครั้งนี้นะ ผมก็ อุ๊ย หลังคาบ้านนะ เสียงกินที่แบบ มันคามีไหม ใช่ จากสิ่งที่ประตูบ้านของผมนะผมก็บ้านไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ก็จริง ปากกัว มันเร็วเกินอ่ะ <laughs> สปีดทั้งสี่ ฮึบ น่าจะตายก่อนนะ <laughs> โอเค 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 โอ้ย หิวแป๊บ อุ๊ย กระดูกอยู่ไหน โอเค กระดูกให้สองอัน ไม่ เกลือเกินไปอ่ะ โอเค ขึ้นหลังบ้านผมนะ ก็มีวิธีนะ ผมก็คือเดินมาตรงนี้นะ ผมก็เดินต่อบอกไปอย่างนี้เลยนะ ไกลไปไหมอ่ะ ไม่ไกลหรอก โอเค เอ้า วางไม่ได้ อ๋อ ไม้ผมไม่มี แล้ว ไม้ดำก็ได้ ไม่เน้นสวย โอเคนะได้แล้วนะครับผม เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ ลืม โอ้เกือบตาย ดินามิกก่อเอาลืม โอ้ยเสียเลือดได้แบบ แต่ของไม่ตกได้ไหมอะ <laughs> โอเคตอนนี้ก็ ต้นไม้ยังเหลือเยอะนะเนี่ย ของที่ได้วันนี้ก็ถือว่าได้อยู่นะไม่ได้แย่นะ เนี่ยได้นี่มาด้วยอะสควิตใช่ไหม อันนี้จำฮะ กินอะไรเป็นอาหาร กินเนื้อโอเค ไอ้กล่องไอ้ไม่ได้เพชรถ้าได้เพชรมานี่ มันจบแล้วเพชรอ่ะ โอ้โห ไปตัดต่อไหม ตัดต่อตัดต่อ แบะแบะ แบะ มันทำไมมัน ต้นไม้บางต้นมันมีแบบกล่องพิเศษด้วย3อันเองเหรออันเดียวเหรอ เอ๊ะต้นท้ายต้นท้าย ไก่นี่ ขยันกินมาก เอ่อทำไมมันเกลืออย่างงี้ อันเดียว <gasps> โอ้เกลือมากครับ เกลือมากเลยครับท่าน ดูดิ เพชรอยู่ไหนอะหรือว่าต้องแบบเปิดพร้อมกันนะ ไหนเนี่ยเปิดพร้อมกันไม่มีเพชรมันไม่ได้เพชรอะ โอ้มันแล้วกดอีกแล้วเพชรอยู่ไหน โอ้โห โอ้ อะไรมันแล้วกดมันต้องมีอะไรให้ครับใช้ไหม นี่อะไร เปิดกล่องเอนเดอร์ได้ ทั่งเนี่ยเพชรเนี่ยเพชรหมดเลยเนี่ยนี่เพชรเนี่ย ฮะ อะไรเนี่ยใช้แต่เพชรเนี่ยเดี๋ยวดีฮัลโหล ไอเนี่ยมรกตกับเพชรนี่เห็นไหมเนี่ยยังใช้เพชรเลยเนี่ย <sighs> อุ๊ย เนี่ย มันเกลือขนาดไหน เกลือมากเพชรไม่ drop เลย คือแบบ มันกดมา2 เม็ด โอเคครับผม ไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าครับผม ถ้าชอบ part นี้ก็อย่าลืมกด like กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมกันด้วยนะ EP ต่อไปนะผม ผมจะพยายามหาเพชรให้ได้นะผม คือมันไม่ได้เพชรอะนะ ก็เนี่ยมันใช้แต่เพชรอะเนี่ย มีแต่เพชร เพชร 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 เพชรเนี่ย โอ้ย สภาพ มีแต่เพชร จะทำกล่องก่อนนะ จริง คือมันไม่มีอะ มันเกลือ เนี่ย มันใช้เพชรหมดเลยเนี่ย สภาพ ไอ้นี่ทำได้ โอ้ เนี่ย ฮะ เพชร เหมือนกัน Ender อะ Ender อ๋อ อ๋อ เพชรเหมือนกัน มันใช้แต่เพชรอะ ฮัลโหล ฮัลโหล มันใช้แต่เพชร โอ้ เจอใหม่ครับ สวัสดีครับ